ค่ะ
จักงวดแล้ว
หกงวด
เลขมาแต่ใส่บาด
เลขลับ
เลขมาแต่จังไหน
เลขลับวงในเลขบ่มีที่มาเปิดก็สามารถที่จะเปิดเผยบอกได้ว่ามาแต่ไส
อื ม
ค่ะ
ขั้นบอกกับบ่รับ
ถ้าบอกกับบ่รับก็ติดตามเอา
แม่นจ้ะ อ่า
<laughs> มันรับได้บ่โดนดอกแล้วก็เปิดเผยให้เก่าได้มากก็ได้
ถูกมาแล้วจักงวดก็จ้ะ
หกงวดค่ะ
หกงวดติดเลยเนาะ
แม่นค่ะ ตั้งแต่
สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิว พารวยนะครับผมนิวพาโชคนะครับผมนิว พารวยแฟนเพจนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาตามแนวทางเจ๊ดำโค้งสุดท้ายนะครับผมเลขลับเจ๊ดำนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังพร้อมกันนะครับผมแนวทางเลขลับเจ๊ดำโค้งสุดท้ายนะครับผมแนวทางจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมอย่าลืมนะครับผม เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม
มาได้แปดหนึ่งสองอ่ะหลาย
ค่ะ
นั่นละแล้วก็มาติดติดติดกันมากกับมาจนฮอดหกสามแล้วก็มาเก้าศูนย์
ล่าสุดคือเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นี่ค่ะนี่นี่ค่ะเอานี่เดี๋ยวสีว่าตัวเนาะค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนาะเออนั่นสถิติ
นี่นี่นี่ค่ะ
แมน
เลขคนทรงมาให้สามตัว แต่ข้างล่างนี่พระคนทวงทะเบียนรถ
ค่ะ
กะเลยเอาลงน้ำ
อืมที่จริงแล้วเลขมีที่มานั่นก็มีตั้งแต่
ซื้อค่ะ คือคือแค่สามตัวสองหาง อันข้างบนนี่คือเจดำคนตัดให้ค่ะสำหรับคนงบหน่อยตัดไว้แนวสั่นว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไอ้บ่าวเราลืมตัดเก้าศูนย์ให้
อืม
ดังอื่นตัดเอาเบิร์ดลืมตัดแต่เก้าศูนย์อะไรให้เมียนะ
ค่ะ
ค่ะนี่
แต่ก็
งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดค่ะ
งวดที่เจ็ด
แมนค่ะงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด
ได้มาไปงวดที่เจ็ดเนี่ย
ได้มาแล้วงวดที่เจ็ดนะ
เลขมีที่มาสิ
แมนค่ะเลขรับได้มาแล้ว
อืม อืม
ก็ว่าสิอักเอาผู้เดียวคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่ามันก็อดบ่ได้เนาะ
อืม บ่ได้ที่มันสิเป็นหนอน
อยากอยากแบ่งปันปัญหาเข้าเจ้าได้ แต่ว่าถึงอักซื้อกับเขาดีดี
<laughs> งวดบางหันนะ เอฟ ซี ได้ยินนำบ่
ได้ยินค่ะ
ได้ยินอยู่
แมนค่ะ ได้ยินหลายซองอยู่ค่ะ บอกเบิร์ดผู้ใดมาตามก็บอกเบิร์ด
อื มแสดงว่าตกข่าวแต่ช่องข่อยตัวนี้
แมนค่ะ <laughs> บ่เห็นมา
ตกข่าวเลยเนาะ
แมนค่ะ
มานี่งวดนี้เพิ่นมันอกมั่นใจซ้ำใดสำหรับตัวเกดำเองคือกัน
สำหรับตัวเจ๊ดำบ่
ค่ะ
เลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะ
จ้า
เฮาก็ซื้อฟังไว้เอาก็จะบ่แม่นว่าอุ้ยเจ๊ดำมั่นใจทุ่มเลยนั่นขายให้ขายหน้าบ่แม่น
อืม ค่ะ
เอออย่าพากันเฮ็ดจังซั่นเด้อ
อืมแนว
เลือกซื้อเอาสำหรับคนงบหน่อยซื้อได้พอฟัง
อืม
ค่ะแต่ว่าสำหรับเจ๊ดำหันทันมากตัวใดก็นำตึมแล้วแล้ว
เพราะว่าเป็นคนใจอยู่แล้ว
แม่นค่ะซื้อบ่ได้ซื้อหน่อยจักเทื่อลอตเตอรี่อยู่ไสควรเอาเบิดแต่นี่ลอตเตอรี่ก็บ่แม่นได้สิบกว่าใบเขาก็
อืม <laughs> คันถือไก่มันได้
ได้สิบกว่าใบ นั่นล่ะทันถือตุ่มมากก็ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านคือเพิ่นโลดละเนาะ
ได้หลายไม่แห้งเลย ค่ะ
นั่นล่ะค่ะ
งวดว่างหันได้หลายปานใดกว่า
เก้าศูนย์นั่นบ่
ค่ะ
งวดเก้าศูนย์น่ะบ่ได้หลายได้สองหมื่นขาดทุนค่าเลขพี่บ่าวอย่าเบาแห้งหลายค่าลอตเตอรี่หลายกว่าเมีย
ซื้อทั้ง ทั้งเถือทั้งผัวทั้งเมีย
ฮะ
ซื้อทั้งผัวทั้งเมีย
เลขไอ้บ่าวมาแต่ใส่ผสมสนเลขเจ้าของผู้เดียวเอาเจ้าของเลย
อ๋อค่ะ อ้าวแต่ว่าได้ยินว่าไอ้บ่าวเพิ่นหมานซุมื้อแม่นบ่
หมานค่ะหมู่บ้านนี่ก็แตกสี่ตัวค่ะ
น่าน
ค่ะ เบิ่งเบิกทรัพย์มาแตกสี่ตัวเลย
โอ้ซื้อน้ำเบิกทรัพย์นั่นล่ะติ
เมียนค่ะ พอปูขอยากะเอ้ยปัญหาได้ถือ้กน้ำมาสั่นเฮ้ยมันก็แตกโปะแล้วสี่ตัวเนาะ
โอ โอ้โหบาดนี้งวดนี้ก็ขอ
ค่ะ
เพิง
ขอพึ่ง <laughs> ขอพึ่งค่ะ
<laughs> ขอเพิงนะเด้อขอเพิงคนดวงเฮง
ค่ะ
ค่ะดวงเฮง
ไอ้ว่าไอ้เล่าเราถือไอ้ไอ้บ้าวเราถือดูเราเราเป็นคนนั่นทางนี้เนาะเพิ่นกับมักทางนี้น้ำแน่นั่นล่ะ
อืม ค่ะ จ้า
เห็นว่าท่านว่าได้ซื้อเพิ่นเพิ่นเขาเพิ่นก็ถือบ่หน่อยเห็นไหมแต่ละเที่ยวของเพิ่นจนได้เฮี้ยนจนได้เฮ็ดเฮี้ยนต่อเฮี้ยนออกมา
บ่
จนได้ไปจองซี่ประตูพุ่นละไป
แน่น
ค่ะรอเบิ่งว่าสิ
จองแล้ว
ผ่านบ่จองแล้ว
นั่น
ค่ะว่าสิเอาใส่ปีใหม่นี่ล่ะ
ตุ๊บเทียเดียวเลย
ตุ๊บเดียวเดียวเลย
สดเลย
บ่บ่สุดดอก เดี๋ยวถ้าได้งวดนี้ละรางวัลที่หนึ่งนี่ละตุบเลยบ่ต้องรอยากแม่นค่ะ
ค่ะ ตุ๊บเลยเนาะ เอาสำหรับในงวดนี้ เจ๊ดำมีแนวทางอีหยังก็มาฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี
แนวทางเด้อเลขลับเพิ่นมา
ค่ะ
มางวด มาเพิ่นส่งมาให้ตองวดน่ะสิมีแค่ห้าสามกับเจ็ดสามเท่านั้น เพิ่นส่งมาให้ตองวดก่อนคือสองตัวนี้เนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้เพิ่นมาโค้งสุดท้ายให้
ค่ะ ห้าสามกับเจ็ดสาม
เมียนค่ะเพิ่นมาตองวดให้
บาทนี้ อันข้างใต้นี่สองห้าสองเจ็ดสองเก้านี่
คือโค้งสุดท้ายเพิ่นส่งมาให้
อืม
บ่มีแล้วเด้อบัดนี้
โค้งแล้วบ่
โค้งแล้วเนี่ยค่ะโค้งแล้ว
อ๋อโค้งแล้วเนาะ
ค่ะ นี่
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม
ต่องวดต่องวดคือห้าสามกับเจ็ดสาม
อืม
อันตัวนี้สิเป็นโค้งสุดท้ายที่เพิ่นส่งมาให้เพราะว่า
โอ้
เพิ่นส่งมาให้ล่อเลขสามตัว
ค่ะ
ค่ะล่อเลขสามตัวปนี้เพิ่นเลยส่งมาให้ค่ะ ก็เลยเอาลงแค่เดียวโลดที่แรกว่าเดี๋ยวสิล่อสามตัวซะก่อนจังสีลง
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าเออปล่อยสองหางให้เพิ่นก่อนก็ได้เพื่อเพิ่นซื้อได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะนี่
อันนี้ก็คือจบแล้วม้วนนี่ม้วนเดียวจบ
จบแล้วค่ะม้วนเดียวจบเลยค่ะ
ค่ะ
ที่วงกลมสำหรับคนงบน้อย
ที่
เน้น
อืม
วงกลมสำหรับคนงบงบน้อย
เน้นให้
เลยค่ะ เน้นค่ะ เน้นคือตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็สามตัวสามตัวส่วนมาก มันสิเป็นโต๊ดแล้วก็ตรง ผู้ใดซื้อกะหกกับไว้ก็ได้
หมุนหมุนเลยเนาะหกประตูเลย
ค่ะ ค่ะ แมนหกประตูเลย ผู้ใดซื้อได้กะเอาโลดสำหรับเจดำเจดำนี่ซื้อมากเลขตัวนี้
ค่ะ จัดหนักแล้วมันบ่เจดำ
ค่ะนี่ ลอตเตอรี่ได้สิบกว่าใบแล้วค่ะ คือตัวนี้เด้อ
ห้าสาม
แมนค่ะ
ค่ะ
นี่
แต่ว่าวงกลมให้นะคือเจ็ดสามกับเก้าสาม
ค่ะ
สำหรับตัวมักตัวชอบเจดำเองก็คือ
คือห้าสาม
ห้าสาม
แมนค่ะ
อันเจ็ดสามเก้าสามแม่นผู้เพิ่น ให้มา
แมนค่ะ
เพิ่นวงกลมให้
ค่ะเพิ่นวงกลมให้เพิ่นจะเน้นให้ทางเฮาบ่ได้เน้นเองเด้อค่ะ
ค่ะ
เพิ่นสีวงกลมมาให้เลยเพราะงวดที่แล้วบ่ได้บ่ได้เน้นให้มีแค่ว่าปล่อยมาตามนี้ซื่อเท่านั้นค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ
นี่งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดของเจ๊ดำที่ได้มา
งวดที่เจ็ด
ค่ะว่าสิอักซื้อเอาผู้เดียวจังสิถือก็สั่นบัดนี้บอกหมู่บอกพวกเอามันก็เข้าอยู่เด้ล่ะงวดเก้าศูนย์วังหนึงนี่ก็ได้ก็เลยบอกอีกซะนี่ล่ะค่ะสำหรับ
เออ
อ่า
อืมหนังแท้
ดังแท้บาทนี่พี่น้องเอ้ย
เออ
เข่าแท้ๆเลขเจดำ
เออ
แมน
แม่นแม่นแม่น
พอแล้วครับ
ค่ะ
บังเอิญบ่บาน
เลขเจดำนี่เข่าแท้ๆดังมงโลด
อืม
อืมอืม
ความเว้าเลขบอกเลข เอฟ ซีอยู่เพิ่นมัน
แมน
อ่า
ลั่นละครั้งพอดีเนาะ
อืม
ค่ะบ่เข่ากับรุดเท่านั้นล่ะสองอย่าง
ดังแท้ๆระบาดนี้
บ่เข้ากันรุด
แมนบ่เข่ากับตัวเลขมีเข่ามีออก
เจ๊ดำดังคักๆระบาดนี่พี่น้องเอ้ย
สาธุให้ดังคือจังเสียงของเพิ่นเคาะ
เสียงคล้องเสียงระฆังเนาะให้
เออ
ค่ะ
ดังให้แตกพร้อม
แมนให้ดังให้แตกพร้อม
ค่ะให้ดังให้แตกด้วยนะคะคือเลขมีที่มารับมี
ค่ะ
เออ
โอ้เอาแม่นหยังล่ะ
อุ้ยอะไรเอาบ่แม่นเราบ่
อิหยัง
แม่
บ่แม่นเราบ่พี่น้องเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า เอ้า
คือเป็นจังซี่
เป็นยังสั้น
ดังแน่
ดังแน่ๆ
อ๋อนี่ คนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อยู่อยู่พอไหลอยู่ท้องไหลลอยอยู่ทั้งหลัง
อือฮึ
ป้าดคุณแม่จ๋ากำลังวันนั้นเลขยุดของละข้างดังเลยพูดอ่ะ
นี่
นี่ค่ะ
ๆเลขเพิ่นดังเลยเนาะ
โชคดีค่ะโชคดีโชคดีมากเลย
ค่ะ งวดที่หกแล้วนะคะที่ได้มา ค่ะ
งวดนี้คือ
จนได้จองซี่ประตูเราไป
งวดที่เจ็ดแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
ทายนำแน่นั่นไปเบิ่ง
ขายเอาแต่แม่นี่ละ
เอาทายเอาแม่แม่
โอ้ยให้ทายรู
ความเพิ่นชู้ตัวเลขอยู่มุ้งรถแหม่
้ติ
ค่ะ
ติเอาพอดีเดี๋ยวเอาไว้ก็เนาะให้มีโชคนำเด้อ
จ้าไว้เอาไว้ ไว้ค่ะเพิ่นจองสี่ประตูแล้วเนี่ย
ลืมเอาเบอร์โทรลงให้
จอง
อืม
บ่ลงดอกยานบ่ได้นอน
สี่ประตูไว้เลย หกงวดติดแล้วงวดนี้งวดที่เจ็ด
อืม
โอเคสา
ค่ะ
ค่ะ
ธุ
อ่ะขอบคุณเจ๊ดำนะคะขอบคุณเจ๊ดำมากๆนะคะที่แบ่งปัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขแนวทางกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเจ๊ดำ
ค่ะ สวัสดีค่
อ่าสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ะ
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางเจดำโค้งสุดท้ายนะครับผมเน้นมาแล้วในวงกลมนะครับ เอ ซี ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผม เอ ซี ครับแนวทางของเจดำประจำงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมรูปแบบแนวทางเป็นนะครับมาให้ร่ำให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับจะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ